สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาร้องเพลงช้างกัน
ใช่แล้ว เราจะมาร้องเพลงช้างกัน
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว <laughs> ทุกคนรู้หรือยัง ว่าเพลงช้างนี้ร้องยังไง เอาใหม่ เอาใหม่ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อุ๊ย อ้า ใกล้เกินไป ใกล้เกินไป
ทุกคนตกลง ช้างนี่ตัวโตหรือตัวเล็ก หึ รู้หรือเปล่า
ตัวเล็กแน่เลย
เฮ้ย ไม่ใช่นะ ตัวโต แล้วจมูกยาวๆอ่ะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรอ่ะ หึ อันเนี้ย เรียกว่าอะไร
เรียกว่า งวงไง
อ๋อ โอเคแล้วอันนี้ล่ะ อันเนี้ยไอ้สีขาวๆอ่ะ ใต้งวงเขาเรียกว่าอะไรกัน
เรียกว่างา หืมรู้หรือเปล่า
อ๋อ เหมือนกับตอนที่ร้องเพลงอ่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเล็กกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา อ๋อ ใช่แล้ว
แล้วอันนี้ล่ะ เรียกว่าอะไรเอ่ยหืม หืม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 
อ้าวฉันรู้ มันเรียกว่าหู หูของเราอ่ะ
ใหญ่ ใหญ่
ใช่ไหม
อือหือใช่แล้ว แล้วตาของฉันอะอยู่ไหนตา ตาของฉันอยู่ไหน อยู่นี่
แล้วของฉันน่ะตาของฉันอยู่ไหน
ไหนไหน หืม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 
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่นี่ ฮัลโหลทุกคน โอเค ไหน ลองเช็คดูซิ ว่ามันตรงกับเพลงหรือเปล่า ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงหรือว่า มีหูมีตาเอ้ยอะไรต่อ หางยาวอ้าวจำได้แล้ว
อ๋อใช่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 นี่ไง นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คือ หางของฉัน เข้าใจหรือเปล่า
เออ รู้แล้วนะ ไหนมาร้องเพลงอีกทีแต่ว่า ฉันจะให้เธอร้องแบบช้าๆนะ เดี๋ยวฉันอาจจะร้องแบบเร็วๆ เข้าใจนะ
อือฮึเข้าใจ
อ่ะ งั้นเธอเริ่มก่อนแล้วกัน
โอเค ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาว เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตา หาง ยาว
หึ อะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอเคตาฉันแล้วนะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เป็นไงทุกคน
รู้จักเพลงช้างแล้วใช่ไหม มาร้องกันอีกรอบไหม อ่ะ พร้อมกัน ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา เฮ้ย ใครอะ
เอ้ย โทษทีนะทุกคน กาเซียเอาโทรศัพท์ไป
เฮ้ย
อะไรอะ โอเค บ๊ายบาย